สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ต้นเทียนไหมไทยนะคะ มาดูผ้าไหมนะคะ ที่นี่เขาจะมีการจัดเป็นสวนเป็นโซนเป็นบ้านเลยจ้า นะคะ ทั้งร้านอาหารนะคะ ร้าน coffee shop แล้วก็ขายผ้าไหมด้วยจ้า มีในส่วนของเรือนไทยด้วยนะคะ ด้านบน มี ใส่เงินใส่ทองนะคะ เก็บตังค์ด้วยนะคะ เป็นเรือนไม้ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะสำหรับนั่งเล่นนะคะ สวยงามนะคะ ซื้อทุเรียนกลับบ้านไปก็ได้ค่ะ นะคะ ในเรือนชานเขาเนาะเขาก็แต่ง นะคะ สวยงามมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือนด้วยนะคะ ข้างในมีโรงทอด้วยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศนะจ๊ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ อยู่ที่ อำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ